ต่อจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เราจะพาท่านเข้าสู่จินตนาการของนิยายเสียง ในช่อง Chill Channel วันนี้จะเสนอในเรื่อง วุ่นรัก นักดนตรี ตอนสองสองสองโดย จุ้ยพิสิษฐ์ ก่อนจะรับฟังกราบด้วยความกรุณากดติดตามช่อง กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เชิญท่านเข้าสู่จินตนาการ ของความรัก อีโรติกโรแมนติกและ sweet love ได้แล้วนับบัดนี้ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ chopper ดังสนั่นลั่นทุ่ง ตลอดทาง ย่านริมถนนท้องนาณบางบัวทอง วันนี้บรรยากาศดีเป็นพิเศษ เป็นบรรยากาศของเดือนธันวา ที่เข้าสู่ บรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะหนาวเย็น สายลมโชยเย็นสบาย ชายหนุ่มผมยาวรูปหล่อหน้าตาคมเข้ม มีนามว่าพิ หลังสะพายกีตาร์มือกำแฮนด์มอเตอร์ไซค์ chopper ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี มุ่งหน้าเพื่อจะไปทำเพลงของตัวเองณบ้านเพื่อนของเขา ที่ชื่อปี้ ปี้เป็นชายหนุ่มผมเดดล็อกขาวหล่อจมูกโด่ง ซึ่งมีบ้านที่มีบรรยากาศเงียบสงบ เหมาะสำหรับการแกะเพลง และทำเพลงเป็นยิ่งนัก เสียงรถมอเตอร์ไซค์จอดหน้าบ้านปี้ ปี้ร้องทัก กับเพื่อน เอ้ย พี่ มึงมาทำอะไรแต่เช้าวะ กูยังอาบน้ำอยู่เลย ชายหนุ่ม ใส่กางเกงในสีแดงตัวเดียว พร้อมกับตักน้ำในตุ่มลาดหัว ปากก็คาบแปรงสีฟันและพูดไปด้วย พิตอบเพื่อน ไอ้ห่า นี่มันสายแล้ว มึงก็เพิ่งอาบน้ำ มึงลืมไปแล้วเหรอ มึงมีนัดแกะเพลง เพลงใหม่กับกูวันนี้นะ ปี้ตอบ เออว่ะ กูก็ลืม เมื่อวานกูดื่มดึก เอ๊ดื่มดึกเลยลืมว่ะขอโทษทีว่ะเพื่อน พี่ตอบเพื่อนรักด้วยความกวนตีน เอ้ยห่าที่เรื่องของกูอ่ะมึงนะไอ้ปี้นะ ที่เรื่องของกูอ่ะมึงดันลืมนะ ที่เรื่องปี้ปี้อ่ะมึงไม่เคยลืมเลยนะไอ้หมาไอ้หมาเอ้ย เป็นการกระเซ้าเย้าแหย่กันตามภาษาเพื่อนรักที่คบหากันมานานจนทั้งสองคน ลืมความอีโก้ และไม่เคยโกรธกันเลย ทั้งสองคนเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีทั้งสองคน จึงไม่แปลกอะไรที่จะมีสาวๆมายุ่งเกี่ยวไม่เว้นว่าง ปี้พูดกับเพื่อนรักของเขาว่า เออเดี๋ยวรอกูแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะเว้ยเพื่อน เดี๋ยวกูทอดไข่ทำกับข้าวต้มตีนให้มึงกินนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อน แล้วเสร็จแล้วเราจะซ้อมเพลงอะไรไงมึงก็ว่ามาเลยเพื่อน ตอนนี้กูหิวข้าวว่ะ กินข้าวกันก่อนนะแล้วค่อยว่ากัน พอพิได้ฟังเพื่อนรักของเขาตอบแบบนั้น พี่ก็ตอบเพื่อนรักของเขาว่า ได้เพื่อนกูรอ บรรยากาศโดยรวม ของบ้านปี้ ล้อมรอบไปด้วยท้องนา บรรยากาศเย็นสบาย มีบ่อปลา พ่อกับแม่ ของปี้ เสียไปหลายปีแล้ว จากการประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก ขณะ ไปกินข้าวต่างประเทศ คือบินไปกินข้าวแล้วบินกลับ แล้วก็ไปกินแล้วก็บินกลับ ไปกินแล้วก็บินกลับ จนทำให้เครื่องบินได้ตก สักพัก ทันใดนั้น หนุ่มปี้ก็ยกกับข้าว โดยมีเพื่อนคู่ใจอย่างพิช่วยกัน ทั้งสองคนนั่งกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อย พิพูดกับปี้ว่า เฮ้ยปี้มึงแม่งทอดไข่โคตรอร่อยเลยว่ะ ต้มตีนมึงก็อร่อย ปี้ตอบกับ พิว่า เอ้ยไอ้บ้าไม่ใช่ต้มตีนกูต้มตีนไก่ต่างหากล่ะ เสียงหัวเราะของหนุ่มพิ เออนั่นแหละ มุกนะมึง ระหว่างทั้งสองนั่งกินข้าวกัน ก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์ คันใหม่ ก็มาจอดหน้าบ้านปี้ พร้อมกับเสียงตะโกนร้องทัก จากหนุ่มหล่อรูปร่างใหญ่มีนามว่าเชี่ย เชี่ยตะโกนทัก เอ้ยพวกมึง กินข้าวไม่รอกูเลยนะ อย่าหมดนะเว้ยกูหิว พิพูดขึ้นว่า มึงหิวเสือกไม่ไปกินจากบ้านมาแหละไอ้เชี่ย เชี่ยพูด ไม่ได้ดิ วันไหนไม่ได้กินข้าวบ้านพวกมึง แม่งเหมือนขาดของอร่อย ไอ้ปีแม่งทอดไข่ กลิ่นลอยไปยันบ้านกู กูเลยมานั่นไง มุกตลกแดกมัน ทั้งสามคน เป็นเพื่อนกันมานาน มิตรภาพของทั้งสามคนแน่นแฟ้น มีอะไรใครเดือดร้อนอะไร เขามักจะช่วยเหลือกันเสมอ ใครผิดทำอะไรผิดเขาจะให้อภัยกัน เพื่อนคือเพื่อน มิตรภาพทั้งสามจึงอยู่กันอย่างยืนนาน พอเสร็จจากการรับประทานอาหาร หนุ่มๆเริ่มหยิบอุปกรณ์ของตัวเองออกมา พิเริ่มตั้งสายกีตาร์ ปี้เล่นเบส เชี่ยเล่นกลอง ทั้งสามมีความฝันเดียวกัน คือสักวันเขาจะนำเพลงที่พวกเขาเขียน ออกมาเผยแพร่ให้คนฟัง แต่ต้องซ้อม ซ้อม ซ้อม และก็ซ้อม ให้พวกเขานั้นเกิดความชำนาญพอ ปี้พูดขึ้น เอ้ยพี่ เพลงนี้กูเขียนขึ้นใหม่ มึงลองดูนะ มันใช้คีย์ เอ นะเว้ย ร้องเมโลดี้แบบนี้นะ พอพิได้ฟังเพื่อนฮัมเพลงฮัมเมโลดี้เสร็จ ก็บอกเพื่อนว่า เออดีว่ะ เหมือนกับการเออจากกันไปนะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ เหมือนกับการกลับมาเจอกันมารวมกันใหม่ พร้อมกับบอกเพื่อนอีกคนหนึ่ง เฮ้ยเชี่ย มึงเปิดเบียร์เลย เบียร์อยู่ในตู้เย็นนะเว้ย เชี่ยตอบเพื่อนของเขาว่า อ้าว มึงเพิ่งบอกกู กูก็คิดว่าไม่มีของ จัดมาเลยเพื่อน เสียงเปิดขวดดังขึ้น สามครั้ง หนุ่มทั้งสามคนยกแก้วขึ้นพร้อมกับพูดพร้อมกัน เอาชนเพื่อชาติ และแล้วเมโลดี้เสียงเพลงก็ดังขึ้น เรามาร้องทำทำนองให้มันสดใส สิ่งที่ยังค้างคาใจให้มันเลือนหาย และจะขอขอความรักของเราให้มันเป็นนิรันดร์สิ่งที่ยังมันคงคือเรารักกัน สิ่งที่ยังเหลือไว้ โชคดีเพื่อนเอ๋ย โอ้สุดยอดโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด ปี้พูดเสียงดังขึ้นว่า อุ้ยแม่งโคตรเพราะเลยเพลงกูแม่งสุดยอดโอ้ยอ้าวชนเพื่อนเชียพูดขึ้นบ้าง โอ้แม่งพูดอวยตัวเองก็ได้นะมึงพี่พูดเออใช่ใช่ใช่ ปี้พูดต่อ กูอะพูดเรื่องจริงเพลงกูแม่งโคตรซึ้งเลยโอ้ยพวกมึงหูตาถึงนะโอ้โหแม่งเพลงกูแม่งสุดยอดแล้วเพื่อน เพลงมึงนะเว้ยมันต้องไปเป็นเพลงปิดตอนไปเล่นรอบกองไฟว่ะกูว่า <laughs> ว่าปะวะเชียร์พูดบ้าง เออใช่วะอำลาอาลัยเออเพลงอำลาอาลัยปี้พูดบ้าง มันก็ได้ทั้งสองอย่างละวะเปิดก็ได้ปิดก็ดีอ้าวชนเพื่อนชนชน ถึงแม้เขาทั้งสามจะเล่นดนตรีซ้อมเพลงด้วยกันแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาทั้งสามไม่ได้เล่นตอนกลางคืนด้วยกัน ทั้งสามแยกกันเล่นคนละที่ นี่แหละจึงเป็นที่มาของมิตรภาพที่ยาวนานทำความรักคนละที่คนละแบบไร้ซึ่งความขัดแย้งเพราะทุกสถานที่ที่เขาไปเล่นย่อมมีสาวๆสวยๆมาติดพันเล่นคนละที่จึงตัดเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องสาวๆไปได้เลย Episode สอง ตอน สอง ก็ได้จบลงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ฟัง ติดตาม episode สาม ต่อได้เลย ทางช่อง Chill Channel บรรยายเสียงโดย จุ้ยพิสิษฐ์ บทความบทประพันธ์โดยจุ้ยพิสิษฐ์ ดนตรีประกอบโดยจุ้ยพิสิษฐ์ ตัดต่อเสียงเอฟเฟกต์โดย จุ้ยพิสิษฐ์ รับฟัง episode สาม ต่อกันได้เลย ครับ อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ขอบคุณมากครับ